นี่คือ สาม ความลับของการเจรจาต่อรองครับ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการเสมอครับ ชีวิตนี้ฮะคุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการครับ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเจรจาต่อรองได้เท่านั้นครับ ในคลิปนี้ผมจะบอก สาม เคล็ดลับในการเจรจาต่อรองให้ได้สิ่งที่คุณต้องการครับ ข้อที่หนึ่งฮะให้เริ่มต้นจากคำว่าไม่ครับ ถ้าคุณเริ่มต้นจากใช่นะ คุณจะไปยึดติดตัวเอง คุณจะกดดันตัวเองว่าคุณต้องปิดดีลให้ได้ ต้องเจรจาต่อรองให้ได้นะฮะ แล้วพอคุณกดดันมากๆเนี่ยนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็จะกดดันคุณ แล้วก็คุณจะเสียเปรียบในการเจรจาต่อรองได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นด้วยคำว่าไม่เนี่ย คุณจะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ คุณจะมีพลังในการที่จะออกจากดีลได้ คุณจะไม่เอาดีลนี้ก็ได้ คุณสามารถเลือกได้ พอคุณไม่กดดันแบบนี้นะครับ การเจรจาต่อรองจะแฟร์มากขึ้นนะครับ แล้วคุณก็จะมีอำนาจในการเลือกว่าจะทำดีลนี้หรือไม่ทำดีลนี้ก็ได้ครับ ซึ่งการเจรจาต่อรองมันเป็นเกมจิตวิทยานะ พอคุณเริ่มต้นด้วยความว่าไม่ไม่กดดันเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามจะสังเกตคุณได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่สามารถกดดันคุณได้ง่ายๆครับ คุณก็จะเป็นฝ่ายมีอำนาจเหนืออีกฝ่ายหนึ่งทันทีครับ ข้อที่สองครับ หาแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ของฝ่ายตรงข้ามให้เจอครับแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าอยากจะได้ราคานี้อยากจะได้ราคาต่ำกว่านี้นะฮะ มันมีมากกว่านั้นครับที่คุณต้องหาให้เจอฮะ มันอาจจะเป็นความเร่งด่วนบางอย่าง มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ connection กับคนในครอบครัวของเพื่อนของเขาที่มีผลต่อการตัดสินใจเจรจาต่อรองนี้ครับ สิ่งที่คุณควรทำก็คือคุณควรจะทำการบ้านล่วงหน้า ว่าคนนี้เขามีนิสัยยังไง มีความสัมพันธ์ยังไงฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมีเดียมันหาตรงนี้ได้ รวมถึงคุณสามารถหาจากคนรอบข้างของเขาก็ได้เพื่อจะมาศึกษาดูว่าเขาเป็นคนยังไง เขามีแรงจูงใจไง เขามีปุ่มอะไรที่พอคุณกดแล้วเนี่ยกระตุ้นการตัดสินใจของเขาได้ไหมครับ การเจรจาต่อรองเนี่ยเป็นเกมจิตวิทยาที่ว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้ข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่งเยอะเท่าไหร่นะ ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายได้เปรียบทันทีครับ และข้อที่สามฮะ ขอในสิ่งที่เกินคาดครับ ยกตัวอย่างว่าคุณอาจจะต้องการแค่ห้าอย่างนะ แต่คุณขอฝ่ายตรงข้ามเป็นสิบอย่างไปเลย มันไม่ได้ดูเวอร์หรือดูโลภนะ แต่ว่าการที่คุณขอเยอะเนี่ยคุณจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขามีช่องว่าง มีทางเลือกที่จะมาเจรจาต่อรองกับคุณได้ครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้ห้าอย่างจริงๆ แล้วคุณขอห้าอย่างนะ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะตัดเหลือแค่สักสามอย่าง แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ห้าอย่างอ่ะ แต่คุณขอไปสิบอย่างอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามเขาตัดไปตัดมาอาจจะให้คุณได้สัก ห้าถึงหก อย่างเลยนะครับ ซึ่งข้อนี้คุณต้องฝึกซ้อมให้คล่องครับ เพราะว่าคุณจะต้องทำสีหน้าจริงจัง น้ำเสียงจริงจังในการพูดคุยกับฝ่ายตรงข้ามด้วยสรุป สาม ความลับนะฮะของการเจรจาต่อรองนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะก็คือเริ่มต้นด้วยความว่าไม่ครับ ข้อที่สองหาแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ของอีกฝ่ายให้เจอ และก็ข้อที่สามขอเกินคาดครับ ขอเยอะขอเผื่อไว้ก่อนครับ สุดท้ายที่สำคัญเลยคุณอย่าไปคิดเอาเปรียบลูกค้าหรือฝ่ายตรงข้ามเยอะนะฮะ คุณต้องเจรจาแบบวินวินก็คือเขาก็ได้ส่วนหนึ่งด้วย คุณก็ได้ส่วนหนึ่งด้วย ให้ชนะด้วยกันทั้งคู่ฮะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวซึ่งกันและกันครับ บอกผมมาในคอมเมนต์หน่อยครับว่าตอนนี้คุณมีปัญหาในการเจรจาต่อรองอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าคุณอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมแบบนี้ฮะ ติดตามช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ